คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะมีแนวทางฮานอยมาฝากกันเหมือนเดิม ก่อนอื่นเลย เราก็จะมา สรุปผลวันที่ 7 เดือน 2 2567 กันก่อนนะครับผม เมื่อวานนี้ แอดมินให้เด่น 3 ครับ รอง 9 ก็ได้แค่เด่น 3 ครับผม เข้าแค่เด่น 3 เจาะไม่เข้าอีกแล้ว พิเศษออก 443 กับ 04 ครับ ได้เด่น 3 ให้ 33 ครับ ออก 43 แต้มเดียวเสียดายมากเลย ปกติออก 384 กับ 04 ครับ ก็ แอดมินให้ 833 ครับ ปกติออก 384 ก็แต้มเดียวจะได้ 3 ตัวก็เสียดายอีกแล้ว VIP ออก 002 กับ 82 ครับ ก็ให้ไป 3883 ก็ออก 82 ก็แต้มเดียวอีกแล้ว อ่ะ สู้กันใหม่ ไม่เป็นไรครับ สำหรับวันนี้นะครับผมวันที่ 8 ครับ กุมภาพันธ์ 2567 2567 นะครับผม เราก็จะมีแนวทางมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับผู้ที่รับชมอยู่ สำหรับวันนี้นะครับผมเด่นก็จะได้ 4 ครับผม เด่น 4 นะครับ เด่น 4 ส่วนรองจะเป็น 6 ครับผม เด่น 4 รอง 6 เด่น 4 รอง 6 นะครับผม ชุด 3 ตัวก็จะมี 3 ตัว 3 ตัวเด่นนะครับ 9 4 2 3 ตัวเด่นครับ 9 4 2 3ตัวรองจะเป็น3 6 7 3ตัวเด่นนะครับ9 4 2 3ตัวรอง3 6 7ชุดเด่น2ตัวก็จะเป็นชุดที่นำ3ตัวมาตัดเอานะครับผม ใครที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ส่วนใครท่านไหนที่ ไม่สะดวกแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับ ชุด2ตัวนะครับชุดเด่นเด่น4ครับ ตัดมาได้42ครับผม42ก็จะและก็จะได้พอ42ก็เท่ากับ44ด้วยครับผม แล้วก็49อันนี้คือ2ตัวเด่นนะครับผม ต่อไปเป็น2ตัวรอง2ตัวรองก็เป็น6นะครับ ตัดจากชุด3 6 7ก็จะได้6 3ครับผม แล้วก็6 7 6 3 6 7ต่อไปทีนี้ก็เป็นตัวกัน2ตัวรองกันครับผม จากชุด3ตัวก็จะได้92ครับผม92ก็เป็น99ด้วยนะครับผมตัวกัน จากชุดรองก็จะได้37ทีนี้เราก็จะได้ครบแล้วนะครับผม ตัวเด่น4รอง6ชุด3ตัวเด่น9 4 2 3ตัวรอง3 6 7ชุด2ตัวเด่น4 2 4 4 4 9ชุด2ตัวรอง6 3 6 7แล้วก็2ตัวกันครับ9 2 9 9แล้วก็3 7ต่อไปเป็นตัวเน้นเนาะ เน้น FC ก็จะเน้นไม่ใช่ FC แอดมินก็จะเน้นให้ที่42แล้วก็67นี่คือตัวเน้นนะครับผม ก็อย่างที่เคยบอกไว้ว่าสำหรับท่านไหนที่ชอบรูดสายรูดก็ เด่น4รอง6นำไปรูดได้เลย นะครับผมเด่น4รอง6ก็นำไปรูดได้เลย ก็ คลิปนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ แนวทางฮานอยในวันนี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอาจารย์เย่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ